เดี๋ยว <laughs> มีอะไรไหมครับถ้าไม่มีผมขออนุญาตกลับก่อน
รู้รู้ ที่ลงรับแล้ว
ลงนับครับ
ข้างในไหมไปโอ้นี่เลยโอ้นี่เลยออกนี่เลยนี่อ่านออกเปล่าเนี่ยเขาห้ามถ่ายป่ะเออออกมาข้างนอกเลย
สวัสดีครับ
ตรงนี้แหละครับ
สวัสดีน้องครับสวัสดีครับ เอ่อ ผมติดตามเรื่องกรณีของ toxic คลับเฮาส์ ที่เปิด แล้วก็มีการบูลลี่ มีการกระทำการที่หมิ่น ต่อพี่น้องชาวอีสาน อยู่ประมาณเกือบๆหลายวันแล้วนะครับผมติดตามดูว่า สิ่งที่เกิดขึ้นจะมีหน่วยงานไหนบ้าง ที่ขยับ หรือมีผู้หนึ่งผู้ใด ที่จะมาเรียกร้อง ให้ตรวจสอบในส่วนกลางบ้าง ในในในประเด็นที่ ที่เราเห็นในคลับเฮาส์ไม่ว่าในเรื่องของ ที่ไปกล่าวหาคนอีสานนะครับว่า กินหมาบ้าง คนอีสานชอบเป็นเมียน้อยบ้าง คนอีสานเป็นคนใช้ของคนกรุงเทพมหานครบ้าง ทั้งหมดที่ผมกล่าวถึงและอีกหลายประการนะครับ ที่คลับเฮาส์นี้ ได้พูดได้แสดงความคิดเห็นนั้น เป็นการกระทำที่ขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราสี่ ที่ได้ที่ว่าด้วยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คนเป็นมนุษย์นะครับไม่ว่าผิวขาวผิวดำเหนืออีสานใต้หรือแอฟริกา เรามีสิทธิ เท่าเทียมกันในทางกฎหมาย มีเกียรติยศและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันนี่โดยประเด็นที่หนึ่ง โดยมาตราโดยบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ประเด็นที่สองที่ผมขออนุญาตมาที่ปอทวันนี้เพื่อต้องการให้ปอทเป็นเจ้าภาพ ดำเนินการ ตรวจสอบ ว่าการกระทำดังกล่าวของคลับเงา ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีอายุเท่าไหร่กันน้องๆแต่ละคน ว่าเป็นการกระทำที่เข้าข่ายต่อ กฎหมายที่ว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือ คอมพิวเตอร์ในมาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง และวงเล็บ วงเล็บสาม และวงเล็บห้า ซึ่งบัญญัติไว้ชัดเจนนะครับว่าในกรณีการเอาความเท็จในบางส่วนมาพูด หรือในกรณีการเอา อะไรก็ตามที่โพสต์ลงในคอมพิวเตอร์แล้วทำให้เกิดความแตกแยก ทำให้เกิดความไม่เข้าใจอันดีกันระหว่างพี่น้องประชาชนคนในประเทศนั้น มีเป็นการกระทำที่ผิดต่อพรบคอมพิวเตอร์ แต่จะผิดหรือไม่ผิด นั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจปอทจะต้องดำเนินการและตรวจสอบ วันนี้จึงเป็นที่นาที่มาที่ผมเองมาขออนุญาต ไม่ได้มาแจ้งความนะครับ มาขออนุญาตยื่นให้ปอทตรวจสอบการกระทำของคนกลุ่มนี้ว่าผิดต่อกฎหมาย ความผิดต่อคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง วงเล็บสาม และวงเล็บห้า หรือไม่ จึงมายื่นวันนี้ครับ
เห็นว่า
มีอะไรรับใช้ไหมครับ
เห็นว่าเอ่อคนที่โพสต์อะไรเงี้ยมีการลบออกไปแล้วหรือว่า
คุณโพสต์มาแล้วความผิดมันสำเร็จไปแล้ว
อืม
แล้วก็มันมีบันทึกอยู่ในหลายๆภาคส่วนอยู่แล้ว และสำคัญที่สุดนะครับ ผมเป็นคน ภาคใต้นะครับ แต่มาเรียนหนังสือที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็มีเพื่อนเป็นภาคอีสานอยู่ค่อนข้างจะเยอะ ผมไม่เห็นว่าคนอีสานเป็นคนแบบที่เขาพูดกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่จะเหยียดหรือบูลลี่โดยเอาภาคมาเกี่ยวข้อง ผมว่าไม่เป็นธรรมกับ คนในประเทศหรือในภาคนั้นๆ เพราะฉะนั้นโดยโดยบทบัญญัติรัฐธรรมนูญโดยกฎหมาย คุณจะพูดในวงทั่วไปคุณพูดได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณพูดแล้วลงไปในระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นระบบสาธารณะ คุณก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูด และผมกราบเรียนเรียกร้องนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ ไม่น่าจะมาทำ ในช่วงที่ เราต้องการที่จะฟื้นฟูประเทศของเรา และผมเรียกร้องไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วยว่า ที่บอกว่าไม่ใช่หน้าที่ มันไม่ใช่นะครับ ถ้าเราเห็นว่าวันนี้ กรณีทำไมยาบ้ามันเยอะ เพราะคนข้างบ้านคนที่เห็นว่าบ้านนี้ขายยาบ้า บ้านนี้เสพยาบ้า แต่ไม่แจ้งความไม่ดำเนินคดีใดๆ แล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไรมั้ย เราจะเห็นข่าว คลั่งยาบ้าฆ่าพ่อฆ่าแม่ สารพัดเพราะคนไทยเรานิ่งเฉยกับการที่ไปเรียกร้องสิ่งเหล่านั้น ทั้งๆที่ บทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ชัดเจน ว่าเป็นหน้าที่ของคนไทยตามตามมาตรา ห้าสิบ ที่จะต้องช่วยกันดูแลปกปักรักษาประเทศไทย เพราะฉะนั้นทุกเรื่องนะครับเป็นหน้าที่ของคนไทยทั้งประเทศ ที่ช่องโดยต้องช่วยกันดูแลประเทศ ให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย ผมไม่ใช่จะมายุ่งทุกเรื่องแต่บางเรื่องไม่เห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือชี้หรือสรุปออกมาชัดเจน
ค่ะ
ผมก็จำเป็นต้องมาร้อง
ค่ะ
ให้ปอทดำเนินการ
ในประเด็นนี้คุณสนธิญาคิดว่าทางตำรวจเนี่ยจะสามารถเอาผิดได้ไหมครับ
เพื่อตรวจสอบ
เพราะว่าที่ผ่านมาหลายทนายหลายท่านนะครับ ก็ออกความเห็นในทำนองเดียวกันว่ากฎหมายไม่เข้าถึงแล้วก็ไม่สามารถเอาผิดได้ในประเด็นนี้ครับ
ทนายก็พูดไปเรื่อยครับ อย่างทนายบางคนก็บอกว่าไม่มีใครไม่มีอำนาจแจ้งในบางเรื่อง ไม่มีอำนาจไปการร้องเรียนในบางเรื่อง ก็ผมบอกเลยครับว่า ถ้าไปดูกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบ คนไทยทุกคนมีสิทธิในเรื่องของการแจ้งความร้องทุกข์ ในเรื่องของการร้องเพื่อดำเนินการใดๆให้เกิดความเป็นธรรมที่เกิดขึ้น ในกรณีที่เกิดขึ้นประเด็นนี้ผิดพรบคอมพิวเตอร์อยู่แล้วอ่ะ เพราะว่ากรณีที่เขาออกมาพูด แล้วไปใส่ร้ายคนที่เป็นกลุ่มก้อนเอ่อของภาคอีสานอย่างเนี้ย เป็นคนดำอย่างเนี้ย เป็นคนกินหมาอย่างเงี้ย คนอีสานชอบเป็นเมียน้อยอย่างเนี้ย หรือเป็นคนช้าอย่างเนี้ย มันก็ไปดูถูกเขาอย่างอย่างตรงๆชัดเจนอยู่แล้ว และในการโพสต์ลงในระบบคอมพิวเตอร์ที่เป็นระบบสาธารณะ มันก็ผิดชัดเจนอยู่แล้ว แต่ผมถามว่ามันไม่ผิดตรงไหน จะให้ผิดมากกว่านี้หรืออย่างไร แต่ผมสรุปมาแล้วก็จริงนะครับ ผมสรุปมาแล้วก็จริง แต่ต้องเป็นหน้าที่ของปอทจะต้องตรวจสอบดำเนินการเป็นไปตามกระบวนการอีกทีหนึ่ง วันนี้ผมมายื่นเพื่อที่จะให้ปอท ตรวจสอบตามกระบวนการของกฎหมาย และพิจารณา ส่วนจะถามว่าสามารถเรียกมาได้ ผมมั่นใจฮะว่าสามารถเรียกน้องๆหรือบุคคลที่อยู่ในคลับเฮาส์เหล่านี้มาได้ทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะมันมีที่มาที่ไปอยู่แล้ว สามารถทำได้อยู่แล้ว ส่วนจะผิดหรือไม่ผิดนั้น เป็นหน้าที่ของของตำรวจปอท
ค่ะ
จะดำเนินการไปนะครับ
ค่ะ
เอาหลักฐานอะไรมาให้พนักงานสอบสวนบ้างครับ
หลักฐานที่ผมเอามาก็คือสิ่งที่เขาพูดในคลับเฮาส์แล้วก็จะตามมาถ้าเมื่อไหร่เขาสืบผมผมจะนำตัวที่ผมอัดไว้ เป็นเป็นเป็นตัวตัวคลิปตัวอะไรพวกนี้มาอีกทีหนึ่งนะครับจึงขออนุญาตทำมา
ค่ะตอนนี้เป็นเป็นแค่เอกสาร
เอกสารเบื้องต้น และผมมั่นใจว่าทางตำรวจปอทเขามีเขามีเขามีหน่วยเขามีหน่วยงานเขามีเอกสารเขามีหลักฐานอะไรต่างๆของเขาอยู่แล้ว ที่สามารถดำเนินการได้อยู่แล้ว และก็เขาก็ต้องคงรับทราบข่าวนี้อยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นข่าวค่อนข้างจะใหญ่อยู่
ค่ะ
ในปัจจุบัน